รู้จักท่าช้างคาเฟ่กันหรือเปล่า
โอ้ดัง
สถานบันเทิงดัง
เออ
เออ
ที่เชียงใหม่ตอนนี้ในกรุงเทพก็มีแล้ว
ครับ
แต่ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมเขามีศาลเจ้าด้วยนะ
อ๋อฮะ
โอม ใจเป็นของกู ตัวเป็นของกู เสพสมกายกู เสน่หาเพียงกู โอม ใจเป็นของกู ตัวเป็นของกู เสพสมกายกู เสน่หาเพียงกู
โอ้โฮ
<laughs> โอ้โห
เออๆ
เออ
น่าจะได้สมหวังในความรักกับวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้แล้วล่ะคุณผู้
เออ
อ่าอ่า
ชมฮะ
ชอบนะทรงผมอะ
อ่า
เออเออใช่
<chuckles> อยาก อยากมีแบบนั้นบ้าง
ทำวาเลนไทน์ปะล่ะ
เออ
<chuckles> เออ
เออ
ต้องทำตั้งแต่กี่โมง
<chuckles>
ตั้งตระหง่านมาแบบนี้
อืม
หลายๆอันหลายๆอันหลายๆอันคุณผู้ชม
ค่ะ
เออ
ฮะนี่คือเป็นศาลเจ้าแห่งปลัดขิกครับ
เออบาง
อยู่หน้า
ดอมบางอันเป็นอำเภอขิกแล้วอะยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน
เออ <laughs> ใช่เป็นกำนันขิกนะ
เออ
โอ้โหให้วัยรุ่นหนุ่มสาวชาวเชียงใหม่ได้มาขอพรกัน มีขนาดตั้งแต่เมตรหนึ่งยันสองเมตรเลยนะโอ้โหคนนี้นะเออ
โอ้โฮ เออ หมายถึงคนผมทองคนผมทอง
อะไรเอออยู่
ใช่ใช่ใช่คนผมทองข้างๆ
เออๆ ๆ ๆ
เออ
ผมทองด้วย
ครับ
น่าจะต้องการความรักเป็นการเร่งด่วนนะ
เออได้ผลเลยนะ
อ๋อ
ใช่เขามีนี่ด้วยนะมีคาถาบูชาความรักด้วยนะ
เออ
อ๋อเหรอ
บทคิมิโนโตะ
อ่า
จะได้สมหวังรับวาเลนไทน์
เอ้ยนี่พี่ชอบอันนี้นี่นี่พี่ชอบอันนี้เนี่ยอันนี้ขรุขระด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
เด้เออ
โอ้มันเป็นสีเหมือน เหมือนไฟในในสถานบันเทิงนะ
เออ ๆ ๆ ๆ
โอ้สวย
ในเทคยุคพี่เบิร์ดอะ
ครับ
สมัยดิสโกเทคอะนะ
เออเออ
ด้วยเศษกระจกใสเนี่ยประดับไว้สวยงามเลยผ่านการปลุกเสกด้วย
ฮะ โอ้
ลงอักขระเลขยันต์มาแล้วเพิ่มความขลังครับ พอสวดเสร็จก็ต้องลูบๆคลำๆปลัดขิกแล้วก็อธิษฐานขอพร บางคนยกมือไหว้ข้างหนึ่งอีกมือหนึ่งแตะสัมผัสปลัดปลัดขิกไปด้วยโอ้คนนี้ดูต้องการหนักมากเลยนะเออเอามาลูบทั้งตัวจูบด้วย
เออ
ทำคอนเทนต์เปล่าเนี่ย
เออ
มีจุ๊บปลัดขิกด้วย
เออ
ถามคนที่มาขอพรกับศาลเจ้าปลัดขิกก็บอกว่าคนที่มาขอพรที่นี่ส่วนใหญ่สมปรารถนาเรื่องความรักทุกคนไป
อืม
ทุกๆเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือว่าเวลาไหนที่อกหัก
อ๋อ
ก็มักจะขอพรเป็นการแก้เคล็ดครับ
ครับ
นี่นี่คนนี้เลย
อืม
น้องอธิษฐานอะไรบ้างครับ
คะ
อธิษฐานว่าไงบ้าง
หนูขอให้เจอแฟนดีๆ
ในวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
ในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ
ก็ขอให้เจอคนที่เอ่อตรงสเปคค่ะมีเงินหล่อรวยล่ำใช่แล้วก็ขอคนที่ดูแลเราได้ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
แล้วมีความเชื่อไหมว่า มาขอที่นี่แล้วจะสำเร็จ
โอ้หนูขอที่นี่ทุกปีค่ะใช่ก็แต่ว่าเลิกทุกปีเลยแต่ว่าปีเนี้ยค่ะหวังว่าจะเจอคนที่ดีที่สุดเลยค่ะมากับเพื่อนด้วยก็ขอด้วยกันแต่ว่าอย่าซ้ำกันก็พอค่ะขอแค่นั้นค่ะ
อืม
อบอะ
เมื่อกี้น้องผู้หญิงเขาบอกว่าไงนะ
เขาบอกขอให้เจอแฟน
ขอให้ได้แฟนดีๆ
อ่
ดีๆ
มีหน้าเราไม่เจอกัน <laughs> เออ
า ครับเขาบอกอะไรนะ ขอหล่อรวยล่ำ
เอ
โอ
เออ้
ส
อ
แม่มีหน้าไม่เจอกัน
เปคสูงมาก ศาลเจ้าแห่งปลัดขิกเนี่ยมาขอได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคุณผู้ชม
โอ้
ไม่ใช่แค่เวลาที่ท่าช้างคาเฟ่เขาเปิดนะ
รอ
เวลาอื่นก็ได้เหมือนกันแต่ถ้ามากลางคืนเนี่ยจะได้บรรยากาศอีกแบบเขาจะประดับไฟสวยงามปลัดขิกก็อาจจะส่องแสงสว่างโร่หน่อยก็จะมีคนที่มีความศรัทธาแวะเวียนมากราบขอพรอย่างไม่ขาดสายเลยครับท่าช้างคาเฟ่เชียงใหม่ครับ
เออ
อืม
แล้วถ้าฝ่ายชายอะ ถ้าฝ่ายชายอยากจะขอมั่งอะไม่มีสำนักแบบนี้มั่งเหรอ
อืม
เอาก็น้องเมื่อกี้ก็ผู้ชายนี่
อืม
เออไม่ใช่
ก็ขอได้นี่ <chuckles>